สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับครูนิภาพร ศิระวงศ์หรือครูต่อยนะคะ ในวันนี้ห้องเรียนภาษาไทยของครูต่อย จะขอนำเสนอเนื้อหาในเรื่องของคำประโยค และสำนวนจากเรื่องที่เราอ่าน เป็นการเรียนรู้ในลำดับต่อเนื่องของเนื้อหาจากเมื่อหน่วยการเรียนรู้ที่สองที่เราเรียนรู้ในเรื่องของอาการอ่านออกเสียง ในหน่วยการเรียนรู้แรกคือเรื่องของคำวลีพยางค์นะคะลูก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเนื้อหาที่เพิ่มขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ เมื่อหนูรู้ถึงหน่วยเล็กๆคำคืออะไรคำก็คือหน่วยหน่วยที่ก่อให้เกิดความหมายในการสื่อสาร แล้วก็มาเป็นการอ่านออกเสียง เมื่อหนูรู้จักคำเอาคำมาต่อกันเกิดข้อความเกิดประโยค แล้วก็มาต่อกันเป็นเรื่องราวเพื่อใช้ในการสื่อสาร จากนั้นอันนี้เพิ่มเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหาขึ้นมา ในเรื่องของการเลือกใช้คำหรือประโยคหรือสำนวนให้มันเกิดความเหมาะสม ทีนี้เด็กๆตามคุณครูเข้ามาเลยเราไปกันเลยค่ะ อ่ะทำไมเราถึงจะต้องเรียนรู้ถึงเรื่องของการเลือกใช้คำให้เหมาะสม ปัจจุบันการเลือกใช้คำในภาษาไทย สมัยนี้นะคะลูกต้องยอมรับเนาะว่าวิวัฒนาการหรือความเป็นสมัยนิยมของชาติตะวันตกเข้ามาสู่บ้านเรามากขึ้น เด็กๆสามารถเรียนรู้จากสื่อต่างๆ จาก YouTube บ้าง จาก Facebook บ้าง จาก ไลน์ บ้าง เด็กๆก็จะเห็นข้อความที่เขาใช้บางคำก็ ใช้คำที่ภาษาไทยเรา เอ๊ะ ใช่ภาษาไทยไหม ก็จะแปลกๆ ฟรุ้งฟริ้ง ฟินเวอร์ อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือคือการการมีการผสมผสานเข้ามาระหว่าง คำที่ทันสมัย แต่ถามว่าเราเราเข้าใจไหม เราเข้าใจในความหมายที่ที่เราพูด อ่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อ่าในเมื่อเราเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ในเรื่องของหลักการเลือกใช้คำ ให้มันเหมาะสมกับข้อความกับประโยคที่เราต้องการจะสื่อความหมายให้กับให้กับผู้ฟังของเราเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ดังนั้นการใช้คำที่ไม่ตรงความหมาย จะทำให้เกิดปัญหาอะไรตามมา จะทำให้เกิดการเข้าใจผิดการเข้าใจผิดในการที่เราคุยกันในการที่เราสื่อสารกัน สื่อความหมายได้ไม่ตรงกันอ่าก็คือเข้าใจไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นความจะผิดเพี้ยนเหมือนช่วงแรกๆที่ครูเคยเคยอธิบายไปว่าถ้าเราเลือกใช้คำไม่ไม่ตรงกันหรือไม่เข้าใจกัน สื่อกันคนละความหมายเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรตามมาบ้าง ทีนี้เรามาดูว่าการเลือกใช้คำ คำที่เราเลือกใช้เราจะมีหลักอย่างไรบ้าง มาดูเลยค่ะ หลักที่หนึ่ง การเลือกใช้คำ คำบอกแล้วว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่มีความสละสลวย คำในภาษาไทยของเราจึงมีขึ้นเยอะแยะมากมายที่เกิดจากการที่เราเอาคำมาผสมกัน เอาพยางค์มาผสมกันเพื่อให้เกิดความหมายใหม่ในการสื่อสารนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำที่เราจะใช้จึงมีเยอะแยะมากมายนะคะ ลูกคำในภาษาไทย ดังนั้นหลักการเลือกใช้คำที่หนึ่งก็คือ คำที่เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่มีความหมายต่างกัน ตรงนี้เด็กๆดูนะคะลูก มีมีประเด็นอยู่สองประเด็นนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวครูแต่จะให้ดู คำที่เขียนเหมือนกัน อ่ะหนึ่งแล้วนะคะ ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกัน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณครูคำที่เขียนเหมือนกัน มันคืออะไร อ่ะพูดง่ายๆคำที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย โอ้ครูคำมีรูปร่างอ่ะคำที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เหมือนกันแบบไหน ใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกันเลย สระเสียงเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดก็เป็นตัวสะกดตัวเดียวกัน หรือมาตราตัวเดียวกัน เอาง่ายๆ แฝดก็ยังมีที่ต่างใช่ไหมลูก แต่เนี่ยนะ เขียนเหมือนกันเป๊ะเลย นั่นหมายความว่าใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกัน สระเดียวกัน ตัวสะกดเดียวกัน ถ้ามีรูปวรรณยุกต์ก็จะใช้รูปวรรณยุกต์เดียวกัน พูดง่ายๆคือคำคำเดียวกัน ออกเสียงเหมือนกันอีกต่างหาก แปลว่ามันคือคำคำเดียวกันนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ความหมาย ต่างกัน เออ นี่คือความพิเศษของภาษาไทย คำอะไรคุณครูเขียนก็เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน ความหมายทำไมถึงจะแตกต่างกัน อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง เด็กๆ น่าจะเคยเห็นแน่เลย อ่ะ ตัวอย่างค่ะ อ่ะดู ช้านิดนึงนะคะลูก อ่าตัวอย่าง ตัวอย่างของคำที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่า หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยคุณครู เขียนเหมือนกันด้วย เขียนเหมือนกันเลย แปลว่าใช้พยัญชนะต้นเหมือนกัน มาตราตัวสะกดเหมือนกันสระเสียงเดียวกัน ดูตัวอย่างค่ะ เด็กๆอ่านประโยคตามคุณครูได้เลยนะคะ ตาเตือนฉันว่าไม่ควรเอามือขยี้ตา คำไหนที่เหมือนกันลูก ประโยคนี้ สื่อความว่าอะไร ตรงตรงตัวเลยลูก ตา เตือนเตือนฉันคือเตือนตัวเรา ว่าไม่ควรที่จะเอามือเนี่ยไปขยี้ตา ไปขยี้ตา ไปขยี้ตาตา ตาเตือนฉันไม่ควรเอามือไปขยี้ตาเว้ย ตาไม่ให้เอามือไปขยี้ขยี้ตัวตาใช่ไหมอ้าวเรามาดูคำไหนที่เหมือนกันคะคำว่า ตา กับคำว่า ตาข้างหลังอ่ะเด็กๆดูตาตัวแรกตาคำแรกในประโยคเปิดมาเลยตาเตือนฉันตาตัวนี้เป็นคำนามหมายถึงญาติผู้ใหญ่ตาก็คือคุณพ่อของคุณแม่เรานั่นเองเราเรียกตาส่วนตาตัวหลังท้ายสุดประโยคเลยเป็นคำนามเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรื่องคำนามคำชนิดต่างๆเราจะไปเรียนในหน่วยท้ายๆเพราะว่ามันจะเริ่มยากขึ้นนะคะหมายถึงอวัยวะที่เราใช้ดูประโยคนี้หมายความว่าตาที่เป็นคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่เป็นพ่อของแม่ฉันเตือนตัวฉันว่าอย่าเอามือไปขยี้ตาที่เป็นอวัยวะในการใช้ดูของตัวเราเห็นไหมคะลูกค่ะใช้คำที่เขียนเหมือนกันเขียนเหมือนกันเลยออกเสียงก็เหมือนกันแต่ความหมายต่างกันเห็นไหมคะพยัญชนะต้นคือต่อเต่าผสมกับสระอาเห็นไหมคะนี่คือตัวอย่างของการใช้คำที่เขียนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันอันนี้คือหลักแรกเอามาดูตัวอย่างต่อไปตัวอย่างต่อไปอ่านพร้อมกันเลยนะคะลูกชายแก่คนนั้นหวงแหนจอกแหนในบ่อน้ำมากอีกครั้งหนึ่งนะคะชายแก่คนนั้นหวงแหนจอกแหนในบ่อน้ำมากอ้าวละคำที่เหมือนกันเด็กๆเดาได้ไหมคะคำที่เหมือนกันคำที่เหมือนกันคือคำว่าคือคำว่าอะไรนะคือคำว่าแหนกับแหนเขียนเหมือนกันไหมเด็กๆเขียนเหมือนกันนะคะเขียนเหมือนกันเลยแต่แต่ทำไมแต่ทำไมคะเขียนเหมือนกันคือคำที่เหมือนกันออกเสียงอุ๊ยตัวนี้ออกเสียงไม่เหมือนกันนะความหมายก็ยังไม่เหมือนกันด้วยเรามาดูหอนอแอแหนหรือแหนตัวแรกเป็นอะไรกับแหนตัวนี้หอแอนอเหมือนกันแหนตัวแรกหวงแหนเป็นคำกริยาหมายถึงอาการหวงแหนแหนคำที่ต่อมาเป็นคำนามหมายถึงชื่อไม้น้ำที่ลอยอยู่ในน้ำอันนี้คือหลักของการเลือกใช้คำข้อที่หนึ่งก็คือคำที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันต่อมาเรามาดูการเลือกใช้คำในลักษณะที่สองคำที่มีความหมายคล้ายกันแต่ใช้ต่างกันคล้ายกันนะลูกคล้ายกันโดยไม่ได้บอกว่ามันจะต้องรูปร่างเหมือนกันคือเขียนไม่เหมือนกันได้คล้ายกันในที่นี้หมายถึงในเรื่องของความหมายความหมายคล้ายกันคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนนะคลับคล้ายคลับคลาว่าจะใช่เปรียบเทียบเอ่อเรียบเคียงได้แต่ว่าไม่ใช่ตัวเดียวกันเขียนก็ไม่เหมือนกันแต่ความหมายคล้ายกันเท่านั้นเองแต่เวลาที่เราไปใช้เราไปใช้ต่างกันแน่นอนอ่ะดูตัวอย่างค่ะ พี่ชายของเขาอายุยี่สิบปีจะอุปสมบทน้องชายอายุสิบสองปีก็จะบรรพชาเป็นสามเณรเด็กๆดูนะคะ คำไหนที่ความหมายคล้ายกันเขียนไม่เหมือนกันนะคุณครูบอกแล้วนะข้อที่สองคือเราจะเริ่มยากขึ้นคำที่เราจะเลือกใช้ความหมายเหมือนกันก็จริงอ่ะคล้ายกันไม่ไม่เหมือนกันนะคะคล้ายกัน เขียนไม่เหมือนกันอีกต่างหาก ความหมายคล้ายกันเขียนไม่เหมือนกันอ่ะลองดูซิคำว่าอะไรคะ เดาถูกไหมคำว่าอุปสมบทกับคำว่า บรรพชา อุปสมบทหมายถึงการบวชบรรพชาก็หมายถึงการบวชแต่เวลาที่เราใช้เห็นไหมลูก เราเอาไปใช้ต่างกัน อุปสมบทจะใช้กับบวชพระก็คือกับผู้ใหญ่คนโตบรรพชาจะใช้กับบวชเณรสามเณรก็คือใช้กับเด็กน้อยนั่นเองอันนี้คือ ความหมายคล้ายกันแต่ เอาไปใช้ต่างกันอ่ะเราลองมาดูเราลองมาทดสอบตัวเองสิคะ ให้เด็กๆเลือกคำตัวเลือกที่ครูมีให้ทั้งหมดสิบคำลองไปเติมลองไปเติมลงในช่องว่างอันนี้ไม่ต้องทำลงในสมุดนะคะลูกเดี๋ยวเราทำพร้อมกันตอนนี้เลย อ่ะดูนะคะคำแรกสงบเข้มแข็งดีใจยินดีล้นเหลือล้นหลามแข็งแรงเงียบน้ำหนักส่วนสูงเรามาดูข้อแรกค่ะความจุดๆจะทำให้จิตใจคนจุดๆเติมอะไรดีคะ อ่าความเงียบ จะทำให้จิตใจคน สงบ คำคำที่เราเลือกเติมนี้เป็นในลักษณะที่สองก็คือความหมายคล้ายกัน ความหมายคล้ายกันแต่ใช้ต่างกันนะคะต่อมา นักเรียนช่างจุดๆและวัดอันเนี้ย คุณครูได้ยินเด็กๆพูดผิดบ่อยมากเด็กๆจะพูดผิดบ่อยเลย คุณครูให้หนูช่างส่วนสูงวัดน้ำหนัก หรือคุณครูให้หนูวัดน้ำหนัก และก็ช่างส่วนสูง อ่าเนี่ยเนี่ยนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวเราแต่เราก็อ่ามักจะใช้ผิดเพราะว่าเราอาจจะเผลอเลยอ่าลองลองมาดูค่ะนักเรียนช่าง น้ำหนักและวัดส่วนสูงนะคะต่อมาข้อที่สามเด็กๆจุดๆที่ได้รับรางวัล เพื่อนต่างแสดงความจุดๆเด็กๆอะไรคะเด็กๆที่อ่าเด็กๆดีใจที่ได้รับรางวัลเพื่อนต่างแสดงความยินดีสองคำนี้คล้ายกันดีใจกับยินดีนะคะแต่ใช้กันคนละความหมายต่อไปสมชายมีร่างกายจุดๆเขาจึงทำงานได้อย่าง อ่า แข็งแรงสมชายมีร่างกายแข็งแรงเขาจึงทำงานได้อย่าง เข้มแข็งอ่าความหมายคล้ายกันนะลูกแข็งแรงกับเข้มแข็งอ้าวลอลิงที่ลพบุรีมีอาหารอย่างล้นเหลือเพราะมีคนนำมาให้อย่างสุดท้ายเลยคือล้นหลาม ตอบถูกไหมคะเด็กๆอ่ะ อันนี้คือลักษณะของการใช้คำเลือกใช้คำที่ความหมายคล้ายกันแต่เอาไปใช้ในในข้อความที่แตกต่างกันแต่เราเอามาเชื่อมประโยคกันได้นะคะมาดูต่อมาลักษณะที่สาม คำที่มีความหมายเหมือนกันเลย เหมือนกันแต่ครูบอกแล้วนะคะเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีรูปร่างหรือเขียนเหมือนกันอันนี้เอาความหมายนะคะลูกข้อสองกับข้อสามหลักในการใช้ข้อสองกับข้อสามก็คือจะเอาความหมายพุ่งประเด็นมาที่ความหมายแต่ข้อแรกรูปร่างเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน ส่วนหลักข้อสองคือความหมายคล้ายกันไม่ได้หมายความว่าเขียนเหมือนกันความหมายคล้ายกันแล้วก็เอาไปใช้ในข้อความที่แตกต่างกันส่วนข้อสามความหมายเหมือน ครูใช้คำว่าเหมือนแล้วนะคะความหมายเหมือนกันยากขึ้นมาอีก เราจะยากตรงที่เราจะไม่รู้ความหมายของคำความหมายเหมือนกัน แต่ใช้ต่างกับบุคคลและก็ต่างกาลเทศะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นคำที่เหนือขึ้นไปเช่นคำราชาศัพท์ หรือคำที่เราใช้กับบุคคลอื่นที่มีสมณศักดิ์แตกต่างกันออกไปเรามาดูนะคะว่าเป็นแบบไหนตัวอย่างของคำ พระฉันอาหาร น้องของฉันกำลัง รับประทานอาหาร คำไหนเหมือนกันลูกอย่าบอกว่าฉันกับฉันนะฉันกับฉันเขียนเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันเลยอ่ะทีนี้เด็กๆน่าจะเดาถูกก็คือคำว่า ฉันกับรับประทาน ฉันเราจะใช้กับสมณศักดิ์คือพระสงฆ์แปลว่าอ่ะถ้าพูดภาษาบ้านๆคือกิน น้องของฉันกำลังรับประทานอาหารรับประทานอาหารใช้กับบุคคลทั่วไปอย่างเราๆก็คือแปลว่ากินเหมือนกัน อ่าถ้าใช้อีกความอีกคำหนึ่งที่ความหมายเหมือนกันที่แปลว่ากินก็คือเสวยเสวยกับใช้จะใช้กับพระมหากษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์เห็นไหมลูกอันนี้คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่ใช้กับบุคคลที่มีฐานะหรือฐานันดรที่แตกต่างกันออกไปอ่ะอันนี้คือหลักข้อที่สามนะคะ สรุปในเรื่องของการใช้คำคุณครูมีอยู่สามหลัก หลักข้อที่หนึ่งการเลือกใช้คำที่ เหมือนกันเหมือนกันหมายถึงมีรูปร่างของคำเหมือนกันใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกันผสมสระเสียงเดียวกันมาตราตัวสะกดแม่เดียวกันพูดง่ายๆคือเขียนเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างออกเสียงเหมือนกันอีกต่างหากแต่ความหมายต่างกัน นะคะหลักข้อที่สองเลือกใช้คำที่มีความหมายคล้ายกัน คล้ายกัน คล้ายกันนะคะ แต่เอาไปใช้ ก็คือแตกต่างกัน หลักข้อที่สาม ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน ตรงนี้จะยากนิดนึงตรงที่เราจะต้องเป็นคนที่รอบรู้ในเรื่องของความหมายของคำอ่าหนูจะรอบรู้ได้ไงคุณครูหนูต้องอ่านบ่อยๆนะคะอ่านบ่อยๆแล้วเดี๋ยวคุณครูจะบอกเทคนิคของการเลือกใช้คำให้ให้เหมาะสมกับประโยคหรือให้ถูกต้องกับประโยคที่เราต้องการจะสื่อความได้ง่ายๆหลักข้อที่สามก็คือ คำที่มีความหมายเหมือนกันเลยแต่เราไปใช้กับบุคคลที่มีฐานะหรือฐานันดรที่แตกต่างกันสรุปในเรื่องของการใช้คำทำไมเราถึงต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเด็กๆทำไมถึงจะต้องรู้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเด็กๆจะต้องเลือกใช้คำให้ตรงกับความหมาย โดยมีเทคนิคง่ายๆคือให้เด็กๆพิจารณาจากบริบทของคำหรือประโยครอบข้าง บริบทของคำคืออะไร คนที่อยู่ล้อมรอบตัวเราคนที่อยู่ข้างหน้าคนที่อยู่ข้างหลังคนที่อยู่ข้างๆเราหรือคนที่อยู่ถัดๆไปจนครบข้อความของเราเราลองดูซิว่าเขาแต่ละคนหมายถึงอะไรคำของเขาแต่ละคนหมายถึงอะไรแล้วเราจะสามารถลองเรียบเคียงก็จะสามารถเลือกใช้คำได้ถูกต้องสื่อความหมายได้ตรงกันอ่ะนะคะทำไมเราถึงจะต้องเลือกใช้คำหากเลือกใช้คำผิดเราจะเกิดอะไรเกิดความเข้าใจที่ไม่ตรงกันสื่อความได้ไม่ตรงนั่นเอง บางคนก็สื่อความผิดชีวิตเปลี่ยนทะเลาะกันบ้างด่าทอกันบ้างอันนี้คือการสื่อความที่ผิด ต่อมา สื่อความหมายผิดพลาดอันนี้เรื่องจะเกิดแน่นอนจากที่คุณครูบอกนะคะถ้าเราใช้คำผิดเลือกใช้คำผิดก็จะเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันเมื่อสื่อสารได้ไม่ตรงกัน ไม่เข้าใจกันการสื่อความหมายหรือการสื่อสารของเราก็จะเกิดความผิดพลาดซึ่งการสื่อสารที่ผิดพลาด ในภาษาไทยเราถือว่าเป็นความล้มเหลวของการใช้ภาษาเลยนะคะเอาละค่ะเด็กๆทีนี้เรามาดูเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบไปให้ แปลว่างานของหน่วยนี้จะมีอยู่สองอย่างอย่างแรกคือเด็กๆต้องเข้าไปทำแบบทดสอบในลิงก์ที่คุณครูจะส่งให้นะคะลูกไม่ยากเด็กๆเคยเข้าเช็คเรียนเราแบบไหนเมื่อคุณครูส่งลิงก์เข้าไปเด็กๆก็เด็กๆก็กดที่ลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวว่าชื่อสกุลต้องใส่ให้ครบนะคะชื่อเด็กชายใช้อักษรย่อได้ดอจุดชอจุดดอจุดยอจุดเด็กชายยกตัวอย่างเด็กหญิงดอจุดยอจุดนิภาพรศิระวงศ์คลิกเลือกห้องป สี่ทับหนึ่งแล้วก็ใส่เลขที่ตัวเองจากนั้นกดถัดไปกดถัดไปแล้วเด็กๆก็อ่านหัวข้อสอบของคุณครูเสร็จแล้วก็คลิกเลือกในคำตอบหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อไหนถูกแล้วก็คลิกคลิกคลิกกดถัดไปเมื่อครบให้กดส่งคำตอบจากนั้นคุณครูขอความร่วมมือเด็กๆแคป แคปคะแนนส่งไลน์ขึ้นมาในไลน์กลุ่มเราเลยคุณครูจะเช็คคะแนนจากตรงนี้นะคะอันนี้ไม่ยากไปลุยกันเลยเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้ทีหลังนะคะส่วนแบบฝึกหัดที่หกค่ะ แบบฝึกหัดที่หกให้เด็กๆเขียนคำชี้แจงลงไปในสมุดแบบฝึกหัดที่หกทำลงในสมุดนะคะ เขียนคำชี้แจงลงไป อ่าเขียนคำชี้แจงลงไปเลย ตอบคำถามลงในสมุดนะคะเขียนคำถามและคำชี้แจงลงไป เป็นการผสมคำ จากพยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์ที่มี ความหมายให้มีความหมายแล้วเขียนลงไปในกรอบกรอบสี่เหลี่ยมของคุณครูเด็กๆก็ตีกรอบให้คุณครูสักนิดนึงนะคะลูก เขียนเว้นบรรทัดได้อันนี้คือจะสลับตำแหน่งกันอยู่ทั้งพยัญชนะต้นสระตัวสะกด เราจะสลับตำแหน่งกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นหนูเรียงให้ถูกต้องอคุณครูมีตัวอย่างให้มีกอไก่คออึกอไก่คออะ รวมเปลี่ยนใหม่เรียงให้ถูกตำแหน่งก็จะกลายเป็นคึกคักซึ่งมีความหมายอ้าวล่ะคุณครูไม่ใจไม้ไส้ระกำกับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูมีสิบคำสิบข้อแต่ละข้อโอ้โห สลับกัน เปลี่ยนตำแหน่งกันวนไปวนมาเลยคุณครูหนูเดาไม่ถูกเลยว่ามันเป็นคำไหนกันแน่คุณครูมีกรอบให้นะคะลูกกรอบในกรอบสี่เหลี่ยมสีส้มนี้เป็นตัวที่ถูกต้อง แปลว่าถ้าเด็กๆเรียงถูกเด็กๆดูได้เลยมีคำว่าอะไรปลอกเปลือกลำบากกระรอกยักยอกผลิดอกบริจาคทุกยากฉลากลูกหมากแล้วก็ปักหลักนะคะเห็นไหมคะเด็กๆเราลองไปเรียงเรียงดูเลยนะคะมีสิบข้อเด็กๆทำลงในสมุดนะคะแบบฝึกหัดที่หก อ่ะดูเลย ลองดูนะคะ ไม่ยากเลย ค่ะ คุณครูก็ขอจบนะคะลูกในหน่วยที่สามเรื่องคำประโยคและสำนวนจากเรื่องที่เราอ่านซึ่งมีซึ่งมีหลักอยู่อยู่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งมีหลักอยู่ สามหลักเนาะมีหลักอยู่สามหลักหลักที่หนึ่งก็คือ คำที่มีรูปร่างเหมือนกันเขียนเหมือนกันนะคะลูกเอาไปใช้งานสองความหมายคล้ายกัน คล้ายกันนะคะเขียนไม่เหมือนกัน สามก็คือความหมายเหมือนกันเลยแต่ต่างกันกับบุคคลที่เราเอาไปใช้นะคะและก็เด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบที่คุณครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะลูกแล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆกดส่งแล้วก็กดดูคะแนนจากนั้นให้เด็กๆแคปหน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปและส่งเข้ามาเลยแคปอย่างเดียวกดคลิกหรือบางคนบางรุ่นจะเป็นรุ่นรูดโทรศัพท์บางรุ่นก็จะเป็นกดข้างๆแล้วก็ส่งเข้ามาเลยไม่ต้องพิมพ์ชื่อใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าอ่าในแบบทดสอบในหัวแบบทดสอบจะมีชื่อสกุลของเด็กๆอยู่แล้วนะคะถ้าเด็กๆไม่ ไม่เขียนชื่อสกุลหรือกรอกข้อมูลในส่วนใดไม่ครบ เด็กๆจะไม่สามารถเลื่อนไปทำข้อสอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆตั้งใจทำข้อสอบของคุณครูไม่ยากนะคะ ลูกแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่หกนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่สี่ สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ